เคยเห็นลูกหลานลูกตัว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โอ้ยตาย มาเล่นอาญาโรมมิ่งเหมือนเดิม เล่นป่าแล้วรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ ด้วยความที่ไม่ชินป่า นะคะ แล้วก็โบบารอนไม่เล่นแล้ว เพราะว่า damage คือ มันแบบ damage มันแบบ เบาแฮะ แต่ซีซีก็แต่คนเขาบอกว่าซีซีหนักนะ โทรศัพท์ฉันจะบีบแต่อีกไหมวะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขอลองเฮลโฟนอย่าบีบแต่เหอะ นั่น โทรศัพท์ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โทรศัพท์เราเนี่ยเริ่มแล้ว คอนเทนต์อาญารีวิว skin Commentator skin โคตรเก่าแก่มาโหเลย โอ้ย เน็ต อินเทอร์เน็ต ก็บอกแล้วไงว่าเน็ตฉันเป็นเช่นนี้ พอไม่อัดคลิปเน็ตดีๆพออัดคลิปเน็ตก็เป็นเช่นนี้เนี่ย เดี๋ยวบอกว่าต้องออกเปิด map เอาจริงดิ เปิด map จริงนะสู แม่ฮิกกี้มาเติม
ศัตรูเลนกลาง
2 ทุ่ม 17 นาที
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วศัตรูอยากออกของอย่างอื่นแทนเลย เรียบร้อย ทีมเจริญโดน first และนี่ใครเป็น carry ใครเป็นสสิ ไม่มันมาเรามาผิดเลนเองแหละ โอ้ย
ถอย
โอ้ยเจอปลาไหล มันเอาตัวอะไรมากันวะเนี่ย โอ้มันเอาแวนมาดีกว่าฝั่งข้ามอาริอีก
โจมตี ได้เลย
ไฮยาเตะคุง เธอควรมาที่เลนบนมากกว่านะ เพราะเธอเป็น carry แล้วมาเล่นสลับตำแหน่งกันไงผิดเลนกันอีกไอฮายาโตะ ฉันไม่ถูกใจสิ่งนี้อาญาเกลียดการผิดเลน 2 ทุ่ม 18 นาทีกับการที่ยังไม่ได้คิดเลยเลย ช่างมันเถอะ ดูแบบนี้ออกเปิดแมปดีกว่ามั้ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฝั่งข้ามมี ปลาไหลแพ้ดูดเลือดใช่ปะล่ะ อยากใช้วิธีการออกรองเท้าจังเลย รีวิวสกินนี้
ได้เลย
Commentator ว่าจะรีวิวนานแล้วแหละ ยืนเก่าแก่โอ้โหได้หมีอะไรกันนักหนาวะ damage โคตรมะเขือเลยว่ะ
ถูกโจมตี
ไม่ไม่ไม่นะคอส ไม่ไม่ไม่สตาร์ยายากลัวสตาร์แตกนั่น เขา บอกว่า ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันไม่อยากจะให้เธอเข้าไปคนเดียวนะ skin นี้ก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ส่วนการขึ้นก็จะมีเกราะ จะสวยมากๆเลย ชอบ skin นี้มากๆ เกาะอย่างนี้นะคะเกาะนี่เกาะ สวย ulti ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้ สองทุ่ม 20 นาทีเจ๋งๆอ่ะ ดูเวลาด้วยก็ดูอยู่ อือหือ เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกมว่าฝั่งข้าจะมาเปิด มันขึ้นบนและไอ้แวน แต่เอฟเฟกต์วับไม่มีนะจ๊ะ skin นี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี รวมตัว ได้เลย
อยากได้แวน
ถอย ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอเคได้ป้อมหนึ่งค่ะ อาจจะคุ้มมั้ง จริงๆมีชิ้นส่วนนะ แต่เราไม่มี พอไม่ได้เติมวอลเลอร์พาร์ถ้าเติมวอลเลอร์พาร์เราจะแถมชิ้นส่วนไหม หรือไม่ก็ต้องร้านค้าพเนจร ต้องสุ่มเอาอีก คนมันไม่มีงบ อยากเติมวอลเลอร์พาร์ซีซั่นนี้มากแต่ก็ไม่มีตังค์ อยากเติมสกินยุ้ยมันสวยถึงฉันจะไม่ใช่เมนยุ้ยก็เถอะ ยุ้ยก็คือยูเอนะคะทุกคน รู้สึกได้กลิ่นแปลกๆ
ป้องกัน
อายาเตะนะจะไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเลย
ได้เลย
ไหวแล้วเพื่อน ลิงจะมาไหมวะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
โอเค ไม่ได้ไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ถอย
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน อุ๊ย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 อะไร อะไรนะหนาชีส What the hell เฮ้ย ไอฮิกกี้ระวังหายเด้อ เรียบร้อย เรียบร้อยไปตามสเต็ปของคำว่าอาญา นักเกาะ อาญาที่จริงใจอยู่จริงเลยค่ะ ดูให้แหละอาญาที่จริงใจ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ตอนแรกฉันคิดว่า ฮายาเตะจะไป offlane แบบถาวร แต่ก็ดีที่เขายังไม่ช่วยนะเนี่ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เกือบแห้ง
An enemy has been defeated. Shut down. Legendary.
โอ้โหสุดเลยนั่นน่ะ อย่า
Double kill.
จริงๆฉันห่วงความปลอดภัยของตัวเองมากกว่า skin นี้ก็เอฟเฟกต์แบบว่าเป็นบอลบอลนะคะทีมบอลบอล ไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากให้ เอฟเฟกต์เป็นยังไงก็อย่างที่เห็นอะ เพราะมันเป็น skin แบบ ช่วงแข่งบอลมั้ง ช่วงบอล ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงบอล นะคะทุกคน สองทุ่มยี่สิบหกเจ็ด จัดจ้าง 3 ทุ่มต้องนอน ดูเวลาอยู่เนี่ย โทรศัพท์บีบแต่ใช่โทรศัพท์มัน มีคนคอมเมนต์มาว่าโทรศัพท์บีบแต่ใช่ มันไม่ค่อยดี ไม่ได้สักคิวช่างหัวมัน อาญาเน้นซับอาญาไม่เน้นคิว ไม่ได้เอาเอสคิวมาอันนั้นอาญาสายเถื่อน ที่รอบวางระเบิด แต่เกมนี้ก็น่าจะชนะสวยๆเลย จบไม่ได้ หรือได้ ได้ สวยพี่สวย สวยงามพระราม 9มีแต่สวยงามพระราม 8กับ น่าจะมีพระราม 7ด้วยนะใช่ปะ เกมนี้แทบไม่ได้พากย์ไม่ได้รีวิวอะไรเลย ก็แบบให้ทุกคนดูตามที่เห็น ว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงสกิแต่ถ้า warp ไม่น่าจะมี skin นี้น่าจะไม่มีท่า warp อย่าพูดว่า skin มันงันๆนะ สวยพี่สวย เหรียญเงิน สวยไหมล่ะ ไม่ทราบว่าคุณฮายาเตะคุณเลี้ยงอะไรกันเนี่ย เก่งแปลกๆ ไม่ว่าจะแรงอะไร แต่ถ้าเล่นดีก็โอเค เช็ด <gasps> Overlord คอน Oh my god ฝันไปปะวะเนี่ย อาจจะไม่ได้ฝัน 6848เลเวล15 3352โอคู่รัก มีคู่รักซะแล้วเปล่าหรอก แปด แรงอะไรอะ คอม2โคตรเก่ง โคตรเฟี้ยว เซนเทียแรงอะไรอะ หมูอดีตคอน ไม่ก็ เจนาคอสล่ะ คุณนาคอส โอ้ดอสสตรีมแล้ว โอเค คุณนาคอสเขาแรง ไดมอนด์อดีตคอน อดีตคอน คุณซาต้าล่ะ โอ้ โอเวอร์ลอดคอน อดีตโอเวอร์ลอดคอน ปัจจุบันแรงคอน สุดยอดมากค่ะ ฉันขอชื่นชมเลยนะว่าโคตรทีมโคตรตึง ทีมเราเนี่ยแหละตึงจัด ดีไม่ซูพีม โอ้ซูพีมไม่น่าพูดถึงซูพีมแต่นี้มันไม่ใช่ แต่ใน ทีมเราไม่มีคนซูพีมนี่ โอ้โห แบบ คุณพระช่วย ฝันไปไหมไม่ได้ฝันนะ มันคือเรื่องจริง แวนก็ขยันสตันตัวจัง คอน คอมมานเดอร์ ไม่ใช่คอน คอม ไม่ได้แรงคอน โอเค ไม่ว่าจะแรงอะไร ถ้าไม่ว่าจะแรงสูงหรือแรงต่ำมันก็เล่นเก่งกันหมดแหละ บางคนนะ ไฟไฟ คุณเนาะโฮงไกปะ สปาร์ค รู้สึกคุณนะสปาร์ค สปาร์เคิลเหรอ ไฟฟ้ากับสปาร์เคิลใช่ไหม อ๋อ โฮงไกสตาร์เรล โฮงไกสตาร์เรลแหละ ลางดาว รู้เรื่อง โอ้ my god โอ้ no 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 Commander Commander IV Commander 3อดีต Commander 3อดีต Commander โอเคอดีต Commander V เย่โอเคโอเคโอเคเลย โอ้ยหนอ ก็ตามนี้นะคะทุกคน ไม่ได้เอ็มแต่อย่างน้อยก็ได้เหรียญเงิน โอเคไปแล้วทุกคนจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ